ซูเลียน เจ้าแห่งกาแฟ กาแฟดำผสมโสม ถ้านึกถึงกาแฟต้องซูเลียน เอาใจวัยรุ่นที่ชอบกาแฟดำ ไม่ใช่แค่ดำธรรมดานะครับ ผสมโสมซะด้วย Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมครับ เป็นกาแฟคั่วบดแท้ ที่มาจากกาแฟอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนผสมระหว่างเม็ดกาแฟอาราบิก้าบราซิล และเม็ดกาแฟอาราบิก้าเอธิโอเปีย เป็นกาแฟคั่วระดับกลาง นอกจากเมล็ดกาแฟที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว เรายังใส่โสมแดงเกาหลี เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับกาแฟของเรา ซึ่งโสมเป็นส่วนหนึ่งในสมุนไพรที่ได้รับความนิยม และนำมาใช้ในการดูแลและบำรุงร่างกายอยู่แล้ว Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมนี้ รสชาติเข้มข้น ดื่มง่าย แคลอรี่ต่ำ เพียงแค่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อซองเท่านั้น ที่สำคัญไม่มีน้ำตาล ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยครับพี่น้อง วิธีการดื่มก็ง่ายแสนง่ายมากเลยครับ หนึ่ง เพียงแค่ฉีกซอง ฉีกปากถุงกาแฟดริป แล้วนำถุงกาแฟดริปเกี่ยวกับถ้วยกาแฟ สอง เทน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในถุงกาแฟดริป และปล่อยให้น้ำร้อนไหลผ่าน ง่ายไหมครับ และสาม รอให้กาแฟในถุงหยดลงในถ้วยกาแฟจนหมด จากนั้นก็ดื่มได้เลยครับ แค่นี้ทุกทุกคนก็จะได้ดื่มด่ำกับกาแฟดำ รสชาติเข้มข้น พร้อมกลิ่นหอมละมุนละไม และยังได้คุณประโยชน์จากโสมแดงเกาหลีอีกด้วยครับ หนึ่งกล่องบรรจุทั้งหมด สิบ ซองนะครับ สะดวกมากๆ จะพกพาไปที่ไหนก็ได้ เพียงแค่เติมน้ำร้อน ก็ดื่มด่ำกับความเข้มข้นของรสชาติกาแฟได้ทันที เพื่อนสมาชิกครับ ราคาขายเพียงแค่ สามร้อยสามสิบ บาท ราคาสมาชิกเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น มี พี วี อยู่ ยี่สิบเก้า พี วี นะครับ และ บี วี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บี วี นอกจากนี้เรายังมีแบบเป็น พี เอ็ม เอ็ม Set One Set ทั้งหมด ห้ากล่อง อยู่ในบรรจุผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม และที่สำคัญนั้นพร้อมแถมแก้วเซรามิกแบบ handmade โลโก้ซูเลียนไปเลย หนึ่งแก้วฟรีทันทีใน หนึ่งเซต มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสั่งก่อนได้ก่อน จะสั่งไปดื่มเองหรือฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง หรือคนที่คุณรัก แนะนำเลยครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสม ซูเลียน ต้นตำรับกาแฟโสม เจ้าแรกของเมืองไทย